ถอดรหัส โอเค สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ พบกับผม MAXGAMING นะครับ โอเค เราก็ไปอยู่กับ mission ที่ 12 แล้วนะครับ ในเกม Gangstar Vegas นะ ครับ
So I've been thinking.
ฉันกำลังคิดอยู่ เลย เราเอาแต่โจมตีร่างกายของแฟรงค์มาตลอด
So far, Frank's
บางทีฉันอาจจะถึงเวลาแล้วที่เราจะ โจมตีหัวใจของมัน
Maybe it's time we go for the heart.
ผมไม่ค่อยเก่งเรื่องคำเปรียบเปรยหรอกนะ
Oh, come on, Boston.
โอ้ยไม่เอาน่าหนุ่มบอสตัน
Think about it.
ลองคิดดูดิ ลูกรักของแฟรงค์คืออะไร
Baby.
ไม่รู้สิ คุณคงไม่ได้พูดถึงคาสิโนมันใช่หรือเปล่า
Ding, ding, ding.
ปิงปอง นาย ได้รับทริปฟรี
You've won an all-expenses-paid
ไปที่ตู้นิรภัยของคาสิโน City of
to the City of Saints Casino Vault.
Senja เราเล่นใช่ไหมเนี่ย
Nope, you're just that lucky.
เปล่าเลย นายแค่โชคดี มาเถอะ นะโอ้ยดู
Come on.
ยืนติดกันชิบหายเลย
Frank's Casino?
คุณอยากปล้นคาสิโนของแฟรงค์ตอนนี้เลยเหรอ เรามีแผนกันไหมเนี่ย
I got more than a plan.
ฉันมีแผนยิ่งกว่าแผน อีก
I got a brilliant plan.
ฉัน มีสุดยอดแผนเลย yeah โอเค
Well, I have this stripper friend who used to moonlight as a cocktail waitress at the City of Saints Casino.
โอเค มันก็ให้เราไปที่คาสิโนนะ ครับ
After a few gin and grenadines, she leaked the location of the vault.
โอเคก็ cast ต่อจากเมื่อวานนี้เลยนะครับ
Cocktail waitress know anything about casino security?
cast สดนะครับ วันนี้วันอาทิตย์
Let's just say she had access to some
ก็เหมือนสตรีมมิ่งสดเลยครับ ทุย
sensitive areas.
ปิดเพลงแบบ โอ้ย โอเค ได้400 เมตร มันไกลจังวะ โอเคนะครับ ต้องขออภัยนะครับ ที่ลงคลิปช้าก็ต้องขออภัยทุกรอบแล้วครับ ผมจะมีเรื่องจะประกาศเลยคือตอนเนี้ย ผมย้ายไปใช้ค่าย iOS แล้วนะครับ พอดีแม่ผมซื้อโทรศัพท์ใหม่ Note 4 นะครับ ผมก็เลยไปใช้ iOS นะครับ Android ผมก็เลยไม่ค่อยได้ ยุ่งกับมันเท่าไหร่ โอเค แต่ก็ อย่าเพิ่งแบบ เลิก sub นะครับ ก็channel นี้ผมยังไม่ปิดครับ ผมยังทำรายได้กับ YouTube อยู่ ไม่ใช่ทำรายได้กับกูอยู่นะครับ ทุย โอเค ก็คือผมยังเล่นอยู่ครับ channel นี้ ผมจะไม่ย้ายหนีไปไหนนะครับ ท่านผู้ชมก็ติดตามคลิปใหม่ๆกันได้เลยนะครับ เพราะไม่มีอะไรหรอก บอกแค่นี้แหละ <laughs> โอเค เราไปสักครู่นะครับ เราควรแต่งตัวในชุดดำหน่อยไหมเนี่ย
That would be
มันจะดูไม่น่าสงสัยเลยหรอสิ
The key's at the other end of the lobby.
กุญแจอยู่ที่ปลายสุดอีกด้านหนึ่งของล็อบบี้ ด้านนู้น ไปเร็ว โอเค เยส แม่งมาเป็น เช็คอาวุธกันมีอาวุธอะไรบ้าง
The manager should have the key.
เดี๋ยวตัวเราอยู่ไหนวะ อยู่นี่
Take him out and grab it.
นี่ใช้ปืนนี้แม่งเลย ต้องขออภัยจริงๆนะครับ ในคาสิโนของเวกัสเนี่ยแม่งแหลกมาก เดี๋ยวดิ แล้วสักครู่นะครับ กูกระสุนกูหมดแน่เลย แม่งทำไมแม่งยิงไม่ได้วะ รอสักครู่นะครับ เช็คกระสุนปั๊บ เดี๋ยว ปืนอยู่ไหนวะ นั่น ว่าทำไมกูเล่นไม่ได้วะ โอเค เอ้า ปืนนี้แรงกว่านะครับ ไงปืนเอเลี่ยนก็ยังเป็นปืนเอเลี่ยนนะครับ ขออภัยด้วยนะครับจริงๆเลย เพราะว่าในคาสิโนของเวกัสแหลกมาก แหลกกว่าลีโอหรืออันอื่นลีโอไดนัสนะครับ ทุย โอ้ยแม่งแหลกว่ะ ยิงแม่งสิโว้ย ขออภัยนะครับ เรากำลังยิงแม่งอยู่ สักครู่นะครับ แม่งแหลกมาก โอ้ มันให้เราฆ่าผู้จัดการคาสิโนนั่นเองนะครับ เดี๋ยว เก็บกล้องก่อน นาน โอ้ ตำรวจแม่งยืนโง่ทำไมวะ ไม่เห็นยิงกูเลย เก็บกุญแจแป๊บนึง
Nice. Carrie Cantaloupe never lets me down.
ได้กุญแจ แล้วไปไหนต่อ
Let's move.
เดี๋ยวดิ รอก่อน
Worth keeping around.
แม่งบั๊กเยอะมากในคาสิโนของเวกัสนะครับ ดังนั้นเวลาลง เราจะไม่ลงดีๆนะครับ เราลงกับชาวล็อก เราจะรีบวิ่งไปเลย แม่งแหลกมากนะครับ ขี่ไปเลย ยิงแล้ววิ่งไปเลยนะครับ ยิงทิ้งนะครับ อันนี้เขาเรียกว่ายิงทิ้ง ขี่ไปที่ตู้นิรภัยนะครับ
Now comes the easy part.
โอเคตอนนี้ถึงขั้น
Let's steal us some money.
ตอนนี้ สุดละ โกยเงินให้พวกเราได้เลย เย้ แม่งก็กำลัง โอ้ย แม่งแหลกเลย ขั้นตอนนี้ง่ายเลยเหรอ แม่งก็กำลังพิมพ์อยู่ครับ พิมพ์อะไรของแม่งวะ เฮ้ย โปรแกรมจับกุมแล้ว คิดว่าฉันจะไม่ยิงหรือไง เฮ็ดเค เราใส่ชุดจีนครับ เราก็ไม่ต้องแอบแม่งครับ ยิง ปืนอะไรของมึงวะเนี่ย น่าน ปืนนี้แจ๋วมาก็ดีแล้วล่ะ โอ้ แม่งไม่สะใจเลย ปืนอะไรของแม่งวะ โอ้ย เชี่ยกูตายเอง มันให้ปกป้องคาเรนนั่นเองนะครับ แย่ กูไม่ กูไปละ คาสิโนของเวกัสเนี่ยแหลกมากเลยครับ เฮ้ย ไปไหน โอเค
Let's go.
ออกจากคาสิโนแล้ว ไปแล้ว กูขอไปก่อนคนเดียวได้ไหมเนี่ย เอ้า ห้องไหนวะเนี่ย What the fuck is it? เดี๋ยวดิค่อยๆหมุนทัดช้าๆกระโดดข้ามได้ไหมเนี่ย เย่กูไปละ แม่งเอ้ย ให้กูวิ่งวนอีก Fuck you bitch อุ้ยแหลกแหลกแหลกเจอโต๊ะมันก็แหลกละ โอ้ย เร็วๆดิ ไม่ขึ้นสักดาว ออกข้างนอกทีนี่ กูรีบเตรียมตาหูแหกเลย <laughs> แม่งกระชูดกันเลยนะครับ กระชูดนี้ไม่ต้องพูดถึงอะไรนะครับ คือไอ้ตำรวจเนี่ยแม่งกระชูด <laughs> อย่าไปคิดอย่างอื่นนะครับ โอเค เอาแล้ว เอาแล้วมีเสียงแล้วไอ้เหี้ยเสียงแม่งมาอันดับแรกเลย กูขึ้นรถละ สวิงกิ้งรถไป สไตล์ทรีม กูไปแล้ว ทางออกอยู่ไหนวะ ทางออก ทางออก ต้องการทางออกเย่ หนีตำรวจให้ได้นะครับ โอเค แม่งคุยกันไปก่อน โอ้ย แหลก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  โอ้ย ตำรวจ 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 แม่งตั้งด่านเลยนี่วะ ตำรวจแม่งตามมาว่ะ ให้ตายเถอะโรบิน ให้ดิ้นเถอะโรเบิร์ตนะครับ เย่อิสัต มุกนี้ต้องขอบคุณจาก The Brain นะครับ The Brain ให้ตายเถอะโรบิน ให้ดิ้นเถอะโรเบิร์ต กูจะดิฟแล้ว เอียดเบรก ตูม <laughs> เฉียดไป โอ้ย มันไม่มียากจังวะ ตำรวจในเวกัสไม่เยอะชิบหายเลย แม่งตามตูดกูมาคันนึงใช่ไหมเนี่ย เหี้ยไอ้สัส แหลกด้วยแหละ โอ้ยจะหนียังไงดีวะเนี่ย โอ้ยโดนยิงใส่หัว กูเข้าตรงนู้นละ กูไม่สนใจละ กูไปละ กูขับรัวๆ ขับชัวร์ๆ ที่รู้ชัวร์ๆ กู ที่รู้ๆคือชัวร์ๆ คือตำรวจแม่งมาแล้ว สองข้างเลยวะ ดาวหาย หายสิดิ หายดิ หายดิ สัตว์ เออ นั่นแหละดีมาก นะครับ แล้วก็ไปส่งคาเรนนะครับ แล้วแม่งไม่มี navigator ให้กูด้วย อุ้ย ไอ้สัตว์เอ้ย มึงขับรถดีๆไม่ได้หรอ โอ้ รถดิบ รถดิบ เฮ้ย โอเคครับ เดี๋ยวผมก็จะทำคลิปนะครับ เทสเกมบน iOS นะครับ ใช้เกม Nova 3 ภาคแท้นะครับ เร็วๆสิ สัตว์จะแหลกทำไมวะ หลบไปไอ้พวกเกะกะ โว้วโว้วโหรถแม่งโคตรเก่าเลย อุ้ย อุ้ยเชี่ย เหี้ยคาเรนเลือดแม่งเหลือครึ่งหนึ่งเลย ผลักแม่งไปเมื่อกี้แม่งตายห่าแล้ว โอเคมาส่งมึงแล้ว หลบไปพวกเกะกะ
In all seriousness, if there was ever a chance
พูดจริงนะถ้ายังมี โอกาสที่แฟรงก์กับพวกมันจะคืนดีกันแล้วล่ะลืมเรื่องนี้ล่ะ
blow over with Frank and his we just kissed it goodbye.
เราคงได้จะ say goodbye โอเค ดีถ้ามีอะไรที่ผมรักแล้วก็คงเป็นการต่อสู้ที่คุ้มค่าและสู้นี่แหละ
Vera's lucky to have you.
เวล่าโชคดีจริงๆที่มีนาย ผมก็โชคดีที่มีคุณนะ รู้ไหม คุณเป็นเพื่อนที่ดีของผมนะ
Thanks.
ขอบใจนะ เฮ้ เราควรแวะกลับมาที่
Hey, you should stop by the club later.
คลับหลังจากนี้นะ เรา ได้ฉลองกัน
We'll celebrate.
ไม่พลาดแน่นอน โอเค ก็จบลงไปกับ mission ที่ 12 นะครับ ก็คือ mission ที่ว่าถอดรหัสนั่นเองนะ ตัว K นะครับ KUY ทุย โอเคครับ ต้องขอบคุณที่รับชมคลิปผมมาโดยตลอดนะครับ ไลค์คลิป and subscriber channel ด้วย สำหรับวันนี้ MaxGaming ลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ